มา เนาะ
อืม
พอแล้วล่ะ มันเดี๋ยวมันก็แซ่บเองแหละ
ตามให้น้องที่มาให้ด้วย
โอ้
เราบ่ได้ใส่กระเทียมเนาะยามมันใส่เครื่อง
มีใจกะทิ
อืม เอ้อ่า
เต็มบ่รถที่สามนี่
มามาคนเขาคนเขา
บ่เต็มดอกเนาะ เพราะว่ายังอีก
เดี๋ยวเพิ่นเที่ยวเพิ่นจะเมื่อก่อนล่ะพี่น้องเนาะ
กองหนึ่งนั่นน่ะ มื้อนี้ คือมันสิหน่อยแท้นี่ เอ้ย ได้สิปีนแท้นี่คุณน่ะ เนาะผู้นางอยู่สูงเลยคือว่างัวเหี่ยวงัวเหี่ยวอยู่นี่ คันคันสมมุติว่า
อ่าเบิดรอบนี้จะว่ากล้าได้ชอบ
จะแม่ให้เซาหาซะ
เราหาชอบ บอต้า
<laughs> บ่กล้าเดาหลายเลย
บอต้า เอาสามสิบห้า
อ๋อตัวสามสิบห้า
อ่า มาบ้านนี่เขาลุกเขาล้นอยู่เอ้า
กินถ่าแล้วกูอยากไปละ
อ๋อตัวสมกับแจวอยู่บ่นี่ เบิดบ่เฮ้ยนี่
อืมละลาย ตักออกบ่
โอ
มันลงหมดแล้วเดียวเนาะ
้เนาะของ เออ
เออกินหลินกินหัวไปนะ
โอ้
เบิดก็ว่าเบิดเอานะ
เนาะ
ก็
ตอนตอนกินยำน้ำอะนะยำตอนน้ำอ่ะ
โอ้ยามตอนหลายแย่ว่าแบบพอดีชัวโอ้เออพอดี
มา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 
พอดี
มือนี่แนวมันสี
เอออ่ะ
ลงมา เนาะ
อืม
พอแล้วล่ะ มันเดี๋ยวมันก็แซ่บเองแหละ
ตามให้น้องที่มาให้ด้วย
โอ้
เราบ่ได้ใส่กระเทียมเนาะยามมันใส่เครื่อง
มีใจกะทิ
อืม
เอามันขันทำไว้มันขึ้นข้าวอ่ะเขาก็เลยบ่ใส่
คิด
ตำใส่น้ำมันพริกกันบ่
แต่ก็บ่ต้องตั้งไอ้ถ้วยเด้อตั้งกลางรถ
โอ้แล้วภาษามันก็สีเทิงแล้ว
เอาไปท่านรถ สดเลย
อืม
เนี่ยบ่
ผู้แค้นสั่นด้วยจ้ะ
บ่บ่ทันนะมีแต่ผู้เฒ่าเลยนี่
แม่นแล้ว
อืม
อ่า
มันเยอะๆแยะ
ไปกินขากระซ้ำเลยเนาะ
อืม
หมูกินขาขบก็พอเนาะ
กินข้าวเด้อ
กินข้าวกระซ้ำนะแห้งห่างแห้งมี
กินข้าวแซ่บเด้อ
เอานะ บ่ได้
มันกว้างมันใหญ่มันตึงเรื่อง
เมื่อแรกเมื่อบวชแล้ว
สิบ่ได้เอาของกินใส่กระซ้ำมาซะมา
เออ เนี่ยใดมัน
อ่าโอ้ยพอดีน้ำมันนะ
เออเนี่ยใดมันดีฮะก็ว่าออกอ่ะ
แน่แม่เว่าแล้ว
เอา
เจาะบักงัวได้เด้อจำ
โหดเลย
มามา
กัน
มากินข้าวเที่ยงน้ำกัน
เออ
น้องเลย ในที่สุดก็แล้ว
เจาะเบิ่งเนี่ย
บ่เลี้ยว
เจาะเบิ่งงัวจะมันกินข้าวกินข้าวเด้อ
ใช้แขวหอกแขวเฮียนบ่ขึ้นมากินน้ำบ่มื้อนี่
เออเขาบ่ขึ้นมากินเขา
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตำมะฮุง
มีสมมีนั่นมีนี่อยู่ได้เนี่ยนะ
ฮะอืมสี่มือกันน่ะคือมาสี่อยู่หน้า
อืม
เออไปอยู่เฮือนเถอะ มาเด้อมาเด้อ
แต่ตำเพื่อนเอาใจอยู่เนี่ยเฮาอันตำมาจะมันขึ้นแฮะ
คนละแบบคนแบบเดียว
ใช่
ตำหมักถั่วเขาก็ใส่ผักตู อืมลองใส่ของโลดแทบ
อีสูผักขะแยง
อืม
ไปดูบ่
ผักแงะใส่หมด
อืม ใส่ผักแยะพร้อมตำหมักถั่วอะ
นี่ใส่นั่นได้ใส่น่ะแต่ว่าหอมเป๊
ผักไป
อืม
เด้มันตามหูผักหอมเป
มันจะหมูนะ
มันเป็นหยัง
มันกินได้หมดแหละ สูตรไทยสวรรค์แกงงูแห่งเต็กอีพอ รวมมิตรพักละจักหลักอีกอย่างแล้วใส่รวมมาเลย
ทำไม่ได้หรอของมาบ่
อืมเอาไว้ทาน
อืมไม่รู้นะมันมีหัวนะ
เดี๋ยว มาบอกแล้ว
มันมันประกวดบางทีอะไรนอนบางทีก็มาได้เรียนจากหมอนจากลูกเลย
มาหนึ่งมาบ้าน
อืม
มาหนึ่งมาบ้าน
ถามเบิ่งเป็นนะ คนเฒ่าเพิ่นว่าว่าสดจองนะเพิ่นว่าเป็นหยังก็ปะ เนาะ
ดูหลังคน
อืม หลังโคตร
ไม่ได้กินไร เออ
เฮาเลยว่าเพิ่นนั่น เว้าบอกลูกบอกหลานเพิ่นหาแนวเป็นตาย้านมาเว้าเพราะว่าสดบัดมันเปลืองเด้
ไม่หลัง
หมู่สิบ่ได้กินนำ
หมดแบบ
อืม
กินตับไก่ไตไก่แล้วใจเพิ่งกินนะบอกว่าแต่แต่เนี่ย
อืม
ก็เราจะตัว
มันแสบเพิ่งมากิน
อืม
ตัดภาพมาอีกบัดนี้ก็ตะเวนค่อยค่ำยามแลงคือเก่าเนาะพี่น้อง ถึงขั้นตอนขนเข่าเมื่อได้บัดนี้ หายใหญ่ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะพี่น้อง พากันมัดกันขนรถสุดท้าย ได้ประมาณอ่า สองรถป้ายแหละรถที่สามหมดเต็มเนาะ ว่าเอาเมื่อก่อนแล้วสองรถ ยังแต่ ไหนี่บัดนี้เพราะว่าไหนี่เฮาหากะเกี่ยวมื้อนี้เนาะถ้าผู้อื่นพอละ ส่งสายๆน้ำหมอกหมางจึงสิพากันมัดแล้วก็จึงสิปั่นเลยเนาะ มื้อนี้เอาไหใหญ่นี่ก่อน
เอ้ย
เต็มบ่รถที่สามนี่
มามาคนเขาคนเขา
บ่เต็มดอกเนาะ เพราะว่ายังอีก
ผู้เพิ่นเที่ยวเพิ่นจะเมื่อก่อนล่ะพี่น้องเนาะ
กองหนึ่งเท่านั้น มื้อนี้
ป้าป้าเพิ่นเมื่อเท่าเมื่อยก่อนล่ะ
ได้เพิ่นมาซอยสี่คนเนาะ ปู่กับย่าคู่หนึ่งแล้วก็ย่ากับลูกเขยเพิ่น แล้วก็รวมทั้งสามีกับบอต้ากับพอดีหกคนเนาะมื้อนี้ แต่เพิ่นผู้เกี่ยวเมื่อก่อนละเมื่อพักผ่อนก่อนค่ำแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็คนซอยสองรถเลยรถสุดท้ายก็เลยพากันคนเองบัด แต่แต่ลูกเขยเพิ่นมาซอย คนเขานะพี่น้อง มื้ออื่นนี่ถือว่าสิได้ปิดจ็อบนะมื้ออื่นนี่
ชอบอื่น
อีกให้หนึ่งแล้วก็ ปั่นเลยเนาะ เขานี่ก็ซ้ำได้ขี้นะพี่น้องเพราะมันเป็นเขาตัดทางฮุบบ่เบิดอยู่แล้ว ตัวใดเห็นก็เก็บตัวใดบ่เห็นแล้วก็แม่นปะเลยนะ ไป เอาอยู่ทางหน้าแล้วก็ไปค้นเครื่องเขาแล้วก็ เมื่อเนาะพี่น้องค่ำเลย <laughs> เมื่อค่ำเมื่อหมดซุมื้อเนาะช่วง เฮ็ดไร่ใส่นานี่ ว่าบ่ให้ค่ำกับมันก็ค่ำคือเก่าเด้อพี่น้องพอแล้วแต่เว้นเพื่อแล้วเอามัดแล้วแต่เว้นอยู่แต่เพื่อค้นเพื่อลงเขาอีก เพื่อเมื่อส่งรถไถอยู่หน้าทพ่อทำแม่เพิ่นอีกเพื่อออก แต่หน้าเมื่อบันพีนบีบมันก็เลยค้ำมานี่ เพราะว่าหน้ากับเพื่อนอยู่คนละบ่อนเนาะ มันสิเมื่อแต่เว้นรีบัดหน้าหน้าบ่ทันแล้วก็เลยอ่ะเฮ็ดให้มันแล้ว เฝ้าเฮ็ดเฝ้าแล้วเนี่ยยังอยู่ไกลไปมายาก กองทางน่ะเอ้ารถที่สามก็เต็มอยู่เด้น่ะ บ่เต็มกลางดิ เพื่อง <laughs> เพื่องลายเนาะว่าเราตัดเลยมันตัด ยาวเด้ ตูตีทางน่ะ เราจึงไปคนเอาเครื่องมาเนี่ย เมื่อยเด้เนาะ เฮ้ยไปสิแล้วพี่น้องเอ้ย ทางเพิ่นก็ยังเคี้ยวอยู่ทางน่ะ มื่นก็มามัดซ้ำอีกให้นี่แล้วก็ปั้นเลยแบบนี้ ถือว่าปิดจ็อบหน้าตรงนี้
โอ
ไว้เมื่อต่ออยู่หน้าทางบ้านต่อ
้
เอ้าคอยว่าตูดรถขึ้นจบดีซะดอก
จังเอาเครื่องใช้บัด
มืดบ่ โอเคเอาเครื่องเอาคนแล้วเนาะ <laughs> คันอย่างในพี่น้องเพื่อชิยางฮอดอันเทียงบอลไว้เขานี่ก็ เกือบลักบ่จักสิมีวะ อ่ะเดี๋ยวสเมย์ไปถือเอาเครื่องก่อนเนาะ อ้าวบ่ขึ้นเนาะพี่น้อง <laughs> ถอยใหม่เบิ่งดูตั้งรักเอาวืน <laughs> บ่อยู่ได้เนาะทางนี้ โอ้ยมันวิดคันหน้าแล้วได้อย่างเนาะ พอคันหน้าสูงเนี่ยละพี่น้องเอ้ย ดียังลดลงได้สันนี่คนเขาบ่ไกลมันง่ายเลยนี่ ไปเดี๋ยวค้นเครื่องก็จะไปค้นเครื่องบัดเอาตอนผลขึ้นก่อนเนาะ ไปค้นเครื่องค้นของขึ้นรถเรียบร้อยเนาะพี่น้อง
อ่า
เมื่อได้บัดนี้ <laughs> บรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่น้องอากาศเย็นๆ โตคอยาวเก่าอยู่ ไปหาต้นต้มน้ำมันทางไปเลยเนาะ สั่นหัวคอนะพี่น้องเอ้ยเพื่อสิวิทย์นานี่ ปึ๊บปึ๊บ หมักโพนะพี่น้องใครเคยกินเมี่ยงหมักโพเนี่ยเนาะ โอ้ยโอ้ย ใช้หมอบด้วยไหม <laughs> เออยันว่าให้รอดก็โพเนาะ เนี่ยหมักโพพอดีเป็นหมักอ่อน พอดีกินเมี่ยงแซ่บใครเคยกินเนี่ยเนาะ ผู้ที่มากินเมี่ยงตำเมี่ยงหัวชิงไข่อะ อ่อนๆหอมๆกินกับ หมักโพอ่อน มื้อนี้ถือว่าเป็นกว่ามื้อแต่เก่าอยู่เนาะ เว้นก็คือบ่เว้นเนี่ยเผื่อเมื่อส่งรถอยู่หน้าก็ ตะเวนตกคือเก่า เพื่อสิโค้งออกพุ่นอีก เดินทางเมื่อไปยาวๆคือเก่าคือเดิมนะพี่น้อง โอ้ยนกเนาะค่ำแล้วก็บินเซินเขาหั่งเลย วัดบ่อนบืนเนี่ยแหละเนาะพี่น้อง มื้อนั้นรถปั่นเขาเพิ่นมาคาวะ ลมแรง เอาเฟืองมาใส่พอบืนได้เนาะ อยากจะนำทางเที่ยวนานแหงก็ดอก เที่ยวแห่งเลิก <laughs> โหดนะหนทางนี่ ขนาดเอาพ้นบ่ตกอ่า สมาเกือบสองอาทิตย์แต่พี่น้องตกมื้อนั้นก็มันก็บ่ได้ถึงว่าแห้งค่ะนะแต่ว่า อืมอ้าวเสร็จปืนบัดนี้ เอ้ย จับดีๆ <laughs> คือมันสิหงอยแท้นี่ เอ้ย ได้สิปีนแท้นี่คุณน่ะ เนาะผู้นางอยู่สูงแล้วคือว่างัวเหี่ยวงัวเหี่ยวอยู่นี่ อันคันสมมุติว่ามันปีนนี่ก็คือสิหานะอันนะ <laughs> ถอยถอยถอยตั้งหลักใหม่ ปีนก็รถไถกวบหัวเลยเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ย เอียงเป็นเอียง <laughs> คือพูดว่ามันปีนกันโดดบ่ทันดอกแนวนี้นะวะคือสิกวบหัวอยู่นี่แหละ เนาะเอียงมาได้ก็จนสะเลงเงไปวะ หมอแหกใส่กระโปรงสมี เปื้อนแห้งคือสองบอนเนาะพี่น้อง แห้งอีกบอนหนึ่ง เป็ดกาบอันขาวเพิ่นเลี้ยงหลายโตเจ็บไข้นะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยสิแล้วหน้าหัวสั่นบ่ก่อนเจ็บมันตับไตใส่พุงเนาะพี่น้องตัวฮอด สายหมอบได้บัดนี้มีแต่งาไม้ได้บัดนี้ อืมใบไม้ ทางตัวนี้ก็โหดพอแล้วเนาะพี่น้องสองบ่อนนี่แหละแต่ตัวนี้ดีที่ว่ามัน ยาวไปเลย อุ้ยงาไม้ สายหมอบ ตัวนี้เริ่มมั่งแน่และคล้ายแน่ตัวนี้บ่เลิกแห้งปานใด ตามห้องนี่เนาะ กลิ่นแห้งขนาดพี่น้องพอเอาใบไม้ใส่แล้วก็มันเน่า ได้ โอ้ยโอ้ย อืมเด็ก เขาย่างเพิ่นย่างเมื่อบ่ เพิ่นย่างเมื่อก่อน
เออเว้ยเอาว่าเงินก็
<laughs> อย่าพาเมื่อท่าแป๊บนึง อ้าว <laughs> บ่เอาบ่ขายแห้งมื้อนี้นะ ไปเลยเนาะ
เติมมาเติม
บ่เต็มซ้ำ โอ้ยยายน่ะบ่เอาบ่ขายแห้งน่ะเมื่อแล้วบ่ โอ้โอเค <laughs> เดี๋ยวผักเมื่อน้ำมัน พอตีก็ได้ ผักเมื่อน้ำลูกเคยเพิ่นเนาะ หอดบอนกองเขาเฮาแล้วบอนเก่าบอนเดิมเนาะที่กองมื้อนั่นล่ะ
เออลูกเจ้ามันลงนอนดอนลูกเจ้าก็ได้
ถอยถอยถอยเห็นหงบ่ล่ะ เกือบเต็มแฮตังเนาะ เฮ็ดขาวบ่น้ำขอนนะ อีกหน่อยหนึ่ง แค่บ่
เพราะว่า
พอเป็นจำวะ
เพราะว่าวันเนี้ย
มาเดี๋ยวสเมลงก่อน
สุดยอดมันนะ
มาโยนเขาลงให้คนก่อน กองขึ้นสูงเลยติ เป็นแต่เพื่องเนาะกองนี่ <laughs> กองจุดก่อนมีแต่หมากมีมีแต่เพื่อง ปูเราบรรเลงเลยเนาะ เปิดเพลงยังคำใช่หรอ บ่ได้ยินแต่เนาะอยู่ไกลอยู่ เช็ดตกลงพี่ นี่ตกลงหลุมนี่บ่ถึง เดี๋ยวโยนเขาให้เพิ่นก่อน คนเขาลงเรียบร้อยเนาะพี่น้อง จะมีได้แมงมันมา มีใครเคยกินขวดแมงมันอยู่บ่เนาะ ปีนี้เห็นบ่หลายพี่น้องเกี่ยวเขาเมื่อทงสะเมนับแมงมันคู่หาก็ได้หกเจ็ดตัวแหละแมงมันนะ แต่บ่อ้วนปานใด เรียบร้อย มาหน่อยขึ้นไปซอย
จักให้ชาว เห็นไหมบัดเข่าเพิ่นเนาะมีแต่ช่วยอยู่
มีแต่เม็ด
ลายให้เติบได้หรอ
เนี่ย อืม
เนาะ
ที่ปลายให้พี่แล้ว
อ๋อโต
เขาเพิ่นขาวขาว
มองนี่ก็หา
มันก็ไหลโจกโจกแล้วบัดปันนี่ฮะ
มีแต่เม็ด
น้องโก้กลงไปสิฮะ
มองนี่ก็
ผู้เพิ่นปันเพิ่นก็ยิ้มอยู่
มองนี่ก็หา
อ่า
หาแล้วนี่ก็สาม
อ่า
ประมาณที่ปลายให้นะ
บ่ต่ำกว่าสามสิบกว่าศอกสามสิบกว่าเนี่ย
ยังคนบ่ได้เบิด
อันนี้สามสิบสามสิบปลาย
ไม่ค่ะ
บ่อยู่เพราะว่าหน้าเพิ่นแต่เก่าก็ได้ร้อยปลายเนาะ หนึ่ง
โอ้ปียังว่าได้ที่ที่คุณค่ายน้องข่าวอ่ะจี
สาม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่าปั่นกันเองเด้อ <laughs> อ่าไปแต่เอาขอบใจละลาย มื้ออื่นมีแต่สิขึ้นไปกู้พี่น้องเนาะ
ขอบใจขอบใจ แม่นยังไห้หนึ่ง
ไปเฮากลับมาไหวมาปลุกพี่ก่อนเฮา
มาเดี๋ยวไว้เขาก่อนนะพี่น้อง
ทุกเอาบ่เฮ้ย ทุกเอาบ่เฮา
สุกบ่จ้ะ
บ่ได้ติดเลยเนาะ
<laughs> ติดแหน่ยังสิเอาออกอยู่เนาะ
ติดเลยเลย
เมื่อยเนาะเว้ย
เออติดแล้วกัน กวมกวมไว้
แม่น
อ่าทุก แต่ว่า เขา ภาษาเขาป้าบ่ขึ้นซอยเรียบร้อยพี่น้องเนาะ <laughs> บ่แล้วแท้ๆเพิ่นนี่
โอเคได้แล้ว เดี๋ยวปกแพรตังก่อนเนาะพี่น้องต้องจับซอยกัน อ่ะ ปนี้ก็ปกไว้เนาะพี่น้องพอน้ำหมอกบ่ลง แต่ว่าฝนนี่บ่ทรงตกดอกติเนาะทั้งตกกะ ถึกเพื่องทางนอกพี่แหละเพราะว่ามาเขาเฮากับปิ่นเขาในพุ่นละเนาะ แพทย่างกับปกซ้ำตัวนี้ผัดแพเต้นมันหนาเนาะพี่น้อง มันหนักเฮาก็เลยปกดำคืนก็เลยปกอันนี้ไว้ก่อน
ไว้ก่อนพี่น้องเนาะ
แมน
มาพาลงฝนตกมา
อ่ะเวลานาทีก็ยาวพอสมควรแล้วเนาะตั้งแต่เว้นนี่ผู้บ่ <laughs> ต่อกันมาเด็กติ๊กต็อกเนาะพี่น้อง
ว่า นี่ก็พอได้ จนพากันเมาพากันคึบพี่น้องเนาะ
แมน
แหม
เผื่อสี
อ่า
แล้วทั่วบดีเนาะพี่น้อง
ถือว่า
<laughs> มัดใส่ก้อนหิน
มืออื่น มืออื่นยังแต่ให้หนึ่งพี่น้องเนาะอ่ารอบ อ่ารอบตัดสินนะให้เดียวนะ <laughs> รุ่นเบิ่งว่าสิได้จักสอบบาทนี่พี่น้องเนาะให้ อันว่าสามให้
สามไห้นา
อ่า ตัวนุ่นโคกนั่น ตัวนุ่นโคกนั่นได้ เก้าสี่ เก้าสี่จุก เก้าสี่มันปะ
เลย เอามาทางนี้เรือบักหลายนะ
ช่วยกันดึงนะฮะ
ดึงมากจ้ะ
พี่น้องเนาะก็ได้ยอดไอ้หนวดเพิ่นนั่นแหละซอยจนแล้วจนทั่วพี่น้องเอ้ย ไอ้เพิ่นเสนอมาเนาะอ่าคนละสามแสน แต่ให้แล้วมือเดียวเด้ไปซั่นเนาะให้แล้วไปซั่นบ่ต้าโอ้เนาะสิแล้วบ่ก็เลย เสนอไปให้ทั้งเขาป้าเพิ่น ไอ้ใดมันสิแล้วสวนกันมาแล้วเด้อว่าเงินน่ะหารกันเอง <laughs> เพิ่นก็ตางขึ้นซอยเพิ่นก็ได้ ปุ๊บพึก เออ ขาดบ่วะ
ไม่ใช่ ขาดบ่ โอ้ขาดตัวนี้เขาจะดึงแหงว่ะตอกบ่ถึงมาเนี่ยไปเอาไหม ได้บ่ล่ะ
ใจเพิ่นก็เมื่อยได้กินแล้วพี่น้องเนาะ กินอิ่มแล้วก็นอนมันก็ได้
ไก่ก็ เมื่อยกินแล้ว ปะไปให้นี่สองสามมื้อเนาะ พวกเขาเพิ่นเองก็ปานได้กินนะ
อิ่มแล้วก็นอน ฝนตกเลยให้ละสาวเพิ่นลงมา เอาแค่ยางไงดึงขึ้นให้ว่ะ แต่ว่ามันตก เลยเห็ดกันไว้พี่น้องเนาะว่าอันนี้นั่นตึกเนานะพี่น้องเนาะถ้าเอาตัวนี้ปกนะบอต้ามาไข่บางวานนี่
มันฮ้อนแฮง
เพราะมันเป็นแพ้แบบหนังเลยดิ
แพ้เต้นเลยฮ้อนบ่ฮ้อนกันเนาะ
เออวันนี้ล้ม มันบัดกวมมันมันบัดใหญ่ดิมันกวมกวมหมดอ่ะ
อากาศบ่เข้ามันอับ
หายบ่เข้าโอ้
ออกเหือออกน้ำเลย
พักบัดยังเลย ร้อยเนาะจะช่วยไหม
หึ
อ่าเบิดรอบนี้จะวันก็ได้ชอบ
จะแม่ให้เสาหาซะ
เราหาชอบ บอต้า
<laughs> บ่กล้าเดาลายเลย
บอต้า เอาสามสิบห้า
อ๋อแต่สามสิบห้า
อ่า บอต้าสามสิบห้าสอบเนาะ
พอเบิ่งจากห่วงเขาแล้ว
<laughs> แต่ว่า อันนี้คือว่าให้เจ้าของได้หลายพี่น้องพี่น้องเนาะ
แม่นบ่ซะ
เอาสรุปในการเก็บเกี่ยวเนาะเข้าหน้าปีนี้ก็ถือว่าสำเร็จพี่น้องเนาะพูดธงตัวที่บอต้าเฮ็ดกับสามีพี่น้องเลยเนาะ
ได้เปอร์เซ็นต์กะเก้าสิบนะพอมันยังบ่ได้ขึ้นมาหมดเนาะยังปั่นอีกมื้ออื่น
แม่นยังทอคนได้ชื่อนะแต่ว่าตัวอ่าเกี่ยวเนาะเกี่ยวนี่แล้วแล้วพี่น้องเนาะคนนี่ก็
เกี่ยวแล้ว พอแต่พ้นกับปั่น
ยังทอให้พ้นที่บอต้านั่งนั่นแหละพี่น้องเนาะยังทอให้เดียวนั่น แต่ก็ อ่ามื้ออื่นเนาะถ้าว่าถ้าพอเพิ่นอ่าใครแน่ถ้าว่าเพิ่นมากะแม่นได้ปั่นพี่น้องเนาะถ้าว่าเพิ่นยังบ่มากะ ก็ปกไว้นี่ก่อนพี่น้องเนาะอ่าก็เอามีแต่ว่าจังใดก็อ่าขอขอบมุกขอบใจเนาะขอบบุญขอบคุณทางไอ้หนวดหลายๆเด้อเนาะ อ่าที่ชดซอยพี่น้องเลย ถึงว่าเพิ่นบ่ได้มาเกี่ยวน้ำแต่ว่าเพิ่นฝากเงินมาจ้างมาเกี่ยวให้พี่น้องจนแล้วจนทั่วเนาะ อ่าอ้ายเพิ่นก็อยากให้มันแล้วให้มันทั่วไวๆเพิ่นนั่นเฮ็ดมันยุ่งมันยองโอ้ยเนาะก็เลยเอาฝากมาเพิ่มพี่น้องเนาะอ่าก็ถือว่าแล้วแล้วก็ขอให้ทางอ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะทางครอบครัวของเพิ่นก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเนาะรวมถึงพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุผู้สุคนแล้วก็ขอบใจอ่าเขาน้าสาวเขาป้านำพี่น้องเนาะที่ขึ้นฮุบขึ้นซอยจนแล้วจนทั่วมื้อนี้เอาโอเคพี่น้องเอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย